สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมครับ วันนี้สถานการณ์น้ำก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผม ถึงหน้าบ้านแม่ดีวาแล้วนะครับคุณแม่ พ่อควานก็ต้องแบกหญ้าออกไปให้กับดีวานะครับวันนี้ พ่อควานได้อ้อยนะครับผม ต้องแบก หญ้าข้ามน้ำ ไปให้ แม่ดีวานะครับผม น้ำขึ้นมากเลยวันนี้ มาถึงหน้าบ้านแม่ดีวาแล้วนะครับช่วงนี้ น้ำเกี้ยหัวเข่าเลย น้ำเยอะครับผมปีนี้คาดว่าน่าจะขึ้น ทางเข้าบ้านน้ำมนต์ ก็เกือบท่วมแล้วครับผม ต้องเดินลุยน้ำนะครับ เพื่อจะเอาหญ้าไปให้แม่ดีวานะครับผม โอ้รถซาเล้งก็จอดอยู่คนละฝั่งน้ำนะครับคุณแม่ ตอนนี้ก็ต้องแบกออกไปก่อนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ ลงไปหาแม่น้ำมูลนะครับผม นี่ก็จะไปหาที่แม่ดีวา ที่กินอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปอีกนะครับผมเพราะช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับคุณแม่ อันนี้เป็นน้ำหน้าบ้านแม่ดีวานะครับผม พ่อควานก็เอา ดีวาตอนนอกบ้านนะครับวันนี้ พ่อควานก็แบกอ้อยนะครับ ใส่สเล้งคนละฝั่ง ก็รถสเล้งลงไม่ได้แล้วนะครับท่วม ท่วมหน้าบ้านแม่ดีวาเลย นี่ก็จะเอาอ้อยไปให้แม่ดีวานะครับอาหารเย็น ผสมกับกิ่งไม้ ฝั่งนี้จะสูงหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นฝั่ง เขาเรียกฝั่งสันคูน้ำ ประปานะครับผม ก็จะอยู่สูงหน่อย ก็ตรงนี้จะเป็นหน้าชลประทานนะครับผม ข้ามไปก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โดยรอบแล้วก็มีแต่น้ำนะครับคุณแม่ ปีนี้น้องก็น้ำหนักมากเลยครับผม นี่จะเป็นสะพานข้าม น้ำเยอะครับคุณแม่ช่วงนี้ เพราะน้ำจากโคราช บุรีรัมย์เพิ่งไหลลงมานะครับผม ชาวบ้านก็ได้ไล่วัวไล่ควายเข้าบ้านนะครับผมช่วงเย็น พ่อควานก็จะพาแม่ดีวากินน้ำนะครับผม สงสัยจะต้อนบัวข้ามน้ำครับคุณแม่วันนี้บัวต้องลอยน้ำอีกแล้วครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับผม ถึงแม่ดีวาแล้วครับ พ่อควานก็จะพาไปลงน้ำนะครับไปกินน้ำ พ่อควานก็ได้ตัดกิ่งไม้มาไว้ให้กินด้วยนะครับวันนี้ วันนี้มีเพื่อนใหม่มาอีกแล้วครับแม่มูล แม่มูลกำลังเอาออกมาจากบ้านนะครับเหมือนปลาเป้าเลย อยู่ในบ้านก็ไม่ไหวครับเพราะพื้นแฉะ ก็ต้องเอาออกมาข้างนอกครับผม มันก็จะเป็นแม่เพียวนะครับ อยู่คนละฝั่ง นี่ก็เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วครับคุณแม่ โอ้โหลอยวัวมากินสับปะรดแม่ดีวา มุ่นหมดเลย นี่ไปกินกิ่งไม้นะครับคุณแม่พ่อควานได้ไปตัดกิ่งไม้มาให้กิน แล้วก็เอาอ้อยมาผสมกินตอนเย็นนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำขึ้นเมื่อคืน ฝนก็ตกทั้งคืนครับผม ตกหนักมาก พื้นกำลังจะแห้งก็ แฉะเหมือนเดิมครับคุณแม่ อยู่ด้วยกันสี่เชือกครับห้าเชือกครับวันนี้ ต้องรอดูสถานการณ์น้ำอีกต่อครับผม ถ้าน้ำมาเยอะๆพ่อควานก็จะพาไปอยู่ ทางทิศเหนือหมู่บ้านนะครับผม ก็จะมีสวน อีกที่หนึ่ง ตอนนี้รับแดดรับ ช่วงเย็นๆครับ โมเบลก็ยืนตังงานอยู่นู้นครับผม สงสัยจะหิวน้ำแล้ว เพราะวันนี้มีแดดนะครับผมแดดก็ ร้อนมั่งเย็นมั่งนะครับผสมผสานเพราะช่วงเย็นนี้ก้อนเมฆเริ่มจะบางออกนะครับผม ภาพโดยรวมนะครับคุณแม่ เห็นแต่น้ำเลยครับล้อมรอบไปด้วยน้ำเลยเหลือเกาะอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ไม่เกิน สองสาม วันนะครับผมสงสัย ลานแถวนี้น่าจะท่วมครับผม เพราะปีนี้น้ำมาเยอะเหลือเกิน ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณแม่ก็ขอฝากคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้สับกระดิ่งให้กับแม่ดีวาด้วยนะครับฝากติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ